กราบขอโอกาสหลวงตาเจ้าค่ะ กราบขอโอกาสหลวงปู่เจ้าค่ะ กราบแม่ชีทุกท่านแล้วก็พี่ๆทุกท่านเจ้าค่ะ เอ่อ เหมือนกับมีความเข้าใจมากขึ้นจากแต่ก่อนที่ มันเข้าใจผิดในหลายๆเรื่องเจ้าค่ะหลวงตา เหมือนกับเมื่อเมื่อเช้าอะค่ะก็ได้คุยกับแม่โมแล้วก็ช่วงสายๆก็ได้คุยกับน้องเล็กด้วยอะค่ะมันเป็นเรื่องของความไม่คับแคบอะค่ะตรงเนี้ยที่ที่มันเข้าใจผิดตลอดที่ผ่านมาทั้งหมดว่า เหมือน เอาตัวเรา ที่จะไปหาอะไรสักอย่างเพื่อได้ผลประโยชน์กับตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เลยทำให้ ทุกๆในทุกๆขณะอะค่ะพอมันเกิดความเข้าใจผิดตรงเนี้ยมันก็จะมีอัตตาตัวตนเป็นที่ตั้งแล้วมันก็พยายามดิ้นรนค้นหาเพื่อจะไปสู่จุดมุ่งหมาย แล้วพอดีแม่โมอะค่ะก็บอกว่าจริงๆแล้วมันเหมือนกับการเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้ว่าเราอะมีอาสวะนิสัยอะไร ในปัจจุบันที่มันผุดขึ้นมาเวลาที่โดนกระทบ ให้เราสังเกตหน้าตาของมันซึ่งแต่ละคนก็จะมี อาสวะเป็นของตัวเองอะค่ะที่มันจะเป็นหน้าเดิมๆที่เราไม่เคยเห็นเหมือนไปทำความรู้จักเขา แล้วก็เรียนรู้ว่าเขาอะก็เป็นอาสวะตัวหนึ่งที่เป็นสังขารที่มันผุดขึ้นมาเกิดดับ แล้วสามอย่างที่น้องเล็กพยายามบอกตลอดก็คือพอมันขึ้นมาในแต่ละปัจจุบันนะคะก็ไม่หลงไปตามมันไม่ผลักไสมันแล้วก็ไม่หนีมันซึ่งการอยู่กับปัจจุบันขณะในการทำงานในการพูดคุยก็คือใช้ชีวิตปกติธรรมดา ทีเนี้ยความผิดพลาดที่ผ่านมาทั้งหมดมันเหมือนกับว่า น้องเล็กเขาก็เปรียบเทียบว่าเหมือนอารมณ์ประมาณว่า มีขี้มีอุจจาระค่ะติดอยู่ที่ก้น ไม่ยอมล้าง แต่จะปะจะปะพรมตัวเองให้สวยงามทาแป้งให้หอมก็คืออาสวะอาสวะมันมีอยู่ในใจ แต่ไม่แต่ไม่เห็นแต่จะไปหวังนิพพาน อย่างบางคนอ่ะไปหวังนิพพานแต่ยังยึดถือครอบครัวยึดถือพ่อแม่ บางคนไปหวังนิพพานแต่ตัวเองยังแบบยังโลภยังโกรธยังหลงยังมีราคะโทสะโมหะเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนกับเมาก็เลยเหมือนได้ความรู้ความเข้าใจคือเปลี่ยนใหม่อะค่ะแล้วก็ อันดับหนึ่งที่สำคัญเลยที่เมื่อกี้หลวงตาพูดว่า พี่หน่อยอ่ะมีศรัทธาที่มั่นคงซึ่งอันนี้มันเป็นจุดแข็ง ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเลยค่ะตอนที่คุยกับน้องเล็กอ่ะคือ ท่านตรัสรู้แล้วเราก็ตรัสรู้ตามก็คือเชื่อตามไปเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันไม่ใช่ของเรามันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงยึดถืออะไรก็ไม่ได้ตัวเรามันไม่เคยมีมาก่อนเลยอ่ะเหมือนกับที่เราเชื่อไปเลยว่าเฮ้ยโลกมันกลมเราไม่เห็นต้องไปพิสูจน์เลยเราเชื่อแบบสนิทใจอ่ะแล้วพระพุทธเจ้าท่านเป็นสัพพัญญูผู้รู้แล้วก็ถ่ายทอดพระสัจธรรมผ่านสู่พระอริยสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วโอกาสแบบเนี้ย มันหาไม่ได้แล้ว ศรัทธาไปเลยเชื่อมั่นไปเลยแล้วเห็นตามที่ท่านมาบอก ก็เลยทำให้เหมือนปรับความเห็นผิดอะค่ะหลวงตา ก็เลยแล้วก็บวกกับ หนูทำพลังลมปราณสม่ำเสมอค่ะ มันก็เลยทำให้เห็นว่าในโลกของกะละมังที่เป็นโลกเสมือนจริงอะค่ะพอมันมีพื้นของความสงบแล้วมันเห็นสังขารปรุงแต่งเกิดดับในความสงบตอนนั้นน่ะพอเวลาเราออกมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะอย่างตอนไปถอนหญ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสภาวะที่ไม่ต่างกันคือมันมีความเงียบสงบเป็นพื้นจริงๆแล้วมันก็เห็นไอ้บ้าปรุงยุกยิกยุกยิกยุกยิกแบบนั้นนะคะ แล้วก็อย่างเวลาที่ จะกวาดบ้านหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงานที่ทำในครัวก็ทำหน้าที่ไปตามปกติตามธรรมชาติในปัจจุบันแล้วมันก็จะเห็นไอ้ตัวอาสวะค่ะตัวน้อยใจก็ดีตัวราคะก็ดีตัวไม่พอใจก็ดีซึ่ง น้องเล็กเขาแนะนำว่าไออารมณ์ต่างๆอย่างเช่นความโกรธหรืออารมณ์ทุกอารมณ์อ่ะมีค่าเท่ากันหมดเลย แต่ให้ไปเห็นไอ้ตัวที่มันเป็นเบื้องหลังไอ้ตัวที่มันคอยผลักดันว่าชอบอารมณ์นี้ไม่ชอบอารมณ์นี้ตัวนั้นน่ะคือตัวที่เห็นแล้วก็ก็ปล่อยให้เขาเกิดดับเก้อๆค่ะไม่หลงไปกับเขาไม่ผลักใส่เขาแล้วก็ไม่หลบคือให้เห็นความจริงในปัจจุบันตรงนั้น ค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่ ที่ได้จากการพูดคุยกับ กัลยาณมิตรที่ที่ชี้ที่ชี้แนะอะค่ะเจ้าค่ะหลวงตา
ก็ดีแล้ว ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าที่ผ่านมามันปฏิบัติด้วยอัตตาตัวตน
ขอบพระคุณเจ้า ใช่เจ้าค่ะ
คือเออเล็กก็พูดถูกต้องมากอันนี้เราเคยพูดพูดบ่อยมากเลย แต่เราไม่ฟัง ก่อนก็เคยพูด ว่าขี้แล้วไม่ล้างเอาผ้าขาวปิดไว้ แล้วก็จะเอานิพพาน มันปฏิบัติ นิพพานมันก็คือล้าง กิเลสตัณหาในใจตน ความยึดมั่นถือมั่นกิเลสตัณหาในใจตนแต่กิเลสตัณหาในใจตนความยึดมั่นถือมั่นขี้งกขี้หวงขี้ยึดอะไรเนี่ยไม่ไม่ได้ล้าง แต่จะไปเอานิพพาน นิพพานว่าง เหลวไหลเสียดีเลยแต่ละคน ตัวเนี้ยอันเนี้ยตกเลยหลุดแน่นอนถ้าปฏิบัติดื้อแบบนี้หลุดแน่นอน
เจ้า ตอนนี้ก็เลย
ทำนายได้เลยใครปฏิบัติแบบไม่หลุดแน่นอนเลย
เจ้าค่ะตอนนี้ก็เลยรู้แล้วเจ้าค่ะหลวงตา
เออ
ไม่กลับไปทำผิดๆแบบนั้นก็ลบ
ก็เหมือนกับที่เล็กก็บอกอะ
ค่ะ
ว่าขี้ขี้แล้วไม่ล้างก้นก็แต่แต่งหน้าฉีดน้ำหอมทุกวัน แต่ขี้ที่ไรไม่เคยล้างก้น แต่งหน้าฉีดน้ำหอมทุกวัน เนี่ย อืม ก็พวกเราปฏิบัติแบบเนี้ย
เจ้าค่ะหลวงตา
ข้างในอ่ะมันยึดเต็มๆไม่ปล่อยวางเลย เหมือนขี้ไม่ล้างก้น แล้วก็ <coughs> ออกมาจากส้วมแล้วก็มาแต่งหน้าทาปาก ฉีดน้ำหอมออกไปแล้ว เราพูดเท่าไหร่ว่าอะไรก็ไม่สะเทือนเออเล็กพูดทีเดียวสะเทือนก็ดีเหมือนกันนะเล็ก
ขอบพระคุณเล็กมากๆเลยเจ้าค่ะก็คือ ก็วงสวิงที่เคยผิดเคยพลาดทุกอย่างก็โละทิ้งไปเลยค่ะไม่ไม่ไม่ทำไม่เชื่อแล้วก็เชื่อในพระสัทธรรมในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาพระพุทธเจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์องค์หลวงตาณรงค์ศักดิ์ขีณาลโย หากมีสิ่งใดที่ลูกได้ทำผิดพลาดในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตาณรงค์ศักดิ์และกัลยาณมิตรทุกๆท่านทุกดวงจิตทุกวิญญาณ ลูกกราบขอขมาและขออโหสิกรรม อย่าได้มีโทษเวรกรรมต่อกันเลยเจ้าค่ะ
ก็ให้อโหสิกรรมทั้งหมดนะขอพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ก็ ให้โปรดเมตตาอดโทษ มันล่วงเกินนั้นให้สำรวมระวังต่อไป ก็ให้พ้นทุกข์พ้นทุกข์
กราบนมัสการหลวงตาหลวงปู่และแม่ชี และกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ได้คุยกับแม่มุ้ยค่ะหลวงตาแม่มุ้ยแล้วก็ชี้ว่าแม่ชี เป็นคนที่พูดปากกับใจไม่ตรงกันก็มาทบทวนก็เลยว่าเออจริงที่ผ่านมาคิดว่าตัวเองเป็นคนปากกับใจตรงกันนะคะหลวงตา แล้วพอฟังแม่มุ้ยก็เออก็เห็นจริงว่าเพิ่งรู้ว่า จนอายุป่านนี้เพิ่งรู้ว่าตัวเอง ทำอย่างหนึ่งคิดอย่างหนึ่ง ทำอีกอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะหลวงตาก็เป็นข้อผิดพลาดที่ผ่านมาเนี่ย มันไปเชื่อตัวความคิดแล้วมีอัตตาตัวตนใหญ่มากแล้วคุยกับน้องเล็กน้องเล็กบอกว่าแม่ชีนี่อัตตาตัวใหญ่มากก็เห็นเห็นตามที่น้องเล็กบอกอะค่ะหลวงตา ก็เพียรเห็นมาแล้วก็ที่ผ่านมานี่ก็มีแต่ อัตตาตัวตนมาปฏิบัติอะค่ะ แล้วเลยกราบขอขมาหลวงตาด้วยค่ะกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ผ่านมาลูกดื้อมาตลอด บัดนี้ลูกสำนึกผิดแล้วค่ะ กราบขอขมาหลวงตาโปรดเมตตาสั่งสอนลูก หนูจะเปลี่ยนทุกอย่างที่ผ่านมาให้ดีขึ้น ให้ตรงตามพระสัทธรรมที่สอนนะคะหลวงตา
ให้อโหสิกรรมทั้งหมดนะขอพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โปรดเมตตา อดโทษ ที่ล่วงเกินนั้นขอ เพื่อการสำรวมระวังต่อไปก็ขอให้ พ้นทุกข์พ้นทุกข์
กราบขอโอกาสท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ เออ คือ จริงๆแล้วเนี่ยโยม ตระหนักถึงการเห็นโทษเห็นภัยของการมีทิฏฐิมานะมีความเป็นตัวเป็นตน เห็นทุกข์ที่เกิดจากการมีทิฏฐิมานะมีตัวมีตนมากขึ้นมากขึ้นนะเจ้าค่ะหมายความว่าเรารู้แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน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 ก่อก่อเหตุก่อโทษก่อทุกข์ก่อภัย ให้กับตัวเองแล้วก็คนอื่นๆอาจจะไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมาคือตระหนักถึงตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆเจ้าค่ะแล้วก็ โยมก็ได้ เรียกว่าขอขมาเจ้าค่ะขอขมาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พุทธศาสนา บิดามารดาหรือใครก็ตามที่ โยมทั้งรู้ตัวไม่รู้ตัวแล้วประมาทพลั้งเผลอเคยล่วงเกิน ในในทุกภพทุกชาติจนถึงชาตินี้นะเจ้าค่ะแล้วก็ทำอย่างนี้บ่อยๆเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาทำแล้วใจเราสงบลงเยอะเลยแล้วเราก็ เห็นความเป็นอนิจจัง ของกายแล้วก็ของจิตของเรามากขึ้นเรื่อยๆเจ้าค่ะ จนบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่า เอ่อ มันการรู้เท่าทันการปรุงแต่งของจิตเนี่ยความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวตนเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนมากขึ้นจนหลายๆครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่า ใจเนี่ยมันสงบแล้วมันก็ปล่อยปล่อยวางไอ้การปรุงแต่งคือการยึดมั่นถือมั่นตรงนั้นมันน้อยลงไปน้อยลงไปเองนะเจ้าค่ะ คือเหมือนกับว่าตอนนี้ โยมก็อยู่กับ เห็นสังขาร สังขาราอนิจจาแล้วก็สัพเพธัมมานัตตาเนี่ยโยมใช้ตัวนี้เป็นเป็นหลักในการ ในการพิจารณากายและจิตนะเจ้าค่ะ แล้ว ก็รู้สึกได้ไปเรื่อยๆว่า โอ้โหธรรมแท้เวลาเวลามันเข้าสู่ใจเนี่ยมันมันออกมาจากใจเนี่ยมันมันเป็นยังไงอ่ะมันไม่ใช่ต้องใช้ความคิดอ่ะเจ้าค่ะ ก็ คือความเงียบสงบสงัดที่มันปล่อยวางสังขารเนี่ยมัน มันมีเพิ่มมากขึ้นในใจอ่ะเจ้าค่ะที่ที่โยมสังเกตเห็นได้เจ้าค่ะ โยมก็ เอ่อ อยากขอโอกาส กราบท่านพระอาจารย์เมตตา ชี้แนะโยมเพิ่มเติมด้วยเจ้าค่ะ
เวลาเงียบๆไม่มีใครมานั่ง มานั่ง คุยกับพุทธเจ้าเนี่ยพระประธานนะพุทธเจ้าพูดได้นะ เวลาเงียบๆไม่มีใครๆมานั่ง คุยกับพุทธเจ้า เดี๋ยวมันจะได้รับคำตอบ
โยมขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านอาจารย์เจ้าค่ะ โยมสำนึกบุญคุณท่านพระอาจารย์เสมอมา แต่ที่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยโยมเหมือนเคารพท่านในลักษณะท่านเป็นตัวตนเป็นองค์หลวงตานี่เป็นโยม แต่เวลาที่ผ่านไปพอโยมขอขมาขอลดขอ อธิษฐานให้สิ้นทิฏฐิมานะตัวตนไปเรื่อยๆเนี่ย โยมรู้ได้ถึงธรรมที่เข้าถึงใจมากขึ้นเรื่อยๆความสงบเงียบสงัดที่ไม่ต้องทำ มันเป็นของมันเอง แล้วหลังๆโยมก็เห็นท่านอาจารย์ ไม่ใช่หลวงตาณรงค์ศักดิ์อ่ะ แล้วโยมรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยใจโยมเชื่อมกับท่านอาจารย์โดยที่ มันเป็นความบริสุทธิ์เป็นบางครั้งบางครั้งไปเรื่อยๆ โยมถึงเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าทำทำไม พระพุทธองค์ท่านถึงสอนให้เราเนี่ย สิ้นการมีตัวตน เพราะความจริงสัจธรรมแท้จริงเนี่ยมันไม่มีเราเนี่ยแล้ว มันเป็นสิ่งเดียวกัน ท่านอาจารย์โยมหรือทุกๆคนเนี่ยเป็นอันเดียวกันที่เรียกว่าเอโกธัมโม ในอดีตท่านอาจารย์เคยสอนนะโยมไม่ไม่ค่อยเข้าใจเคลียร์ว่าเอโกธัมโมมันแปลว่าอะไรอะ แต่ เมื่อเราลดอัตตาตัวตนไปได้เรื่อยๆทำเข้าสู่ใจไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็ประจักษ์แจ้งถึงคำว่าเอโกธัมโมความเป็นหนึ่งเดียวของธรรมชาติอะเจ้าค่ะ โยมรู้สึกตรงนี้ได้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วรู้สึกสำนึกในพระคุณของท่านพระอาจารย์ที่เมตตาสั่งสอน อดทนกับความดื้อด้านความงี่เง่าของของโยมมาเจ้าค่ะ โยมกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์จากใจจริงๆเจ้าค่ะ และจะขอปฏิบัติบูชาถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเพื่อสืบสาน ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงที่สุด ตลอดสิ้นอายุขัยของโยมนี่แหละเจ้าค่ะ
สาธุจงสำเร็จสำเร็จสมปรารถนาได้เถิด